คุณนอกจากเทรนด์ของ makeup skincare เกาหลีจะระบาดไปทั่วประเทศไทยนะไปทั่วโลกแล้วเนี่ยยังลามไปถึงเทรนด์ของการบำรุงดูแลเส้นผมด้วย ชัยไปเกาหลีมานะชัยแอบสังเกตว่าอะไรรู้ไหมเอ๊ะผู้หญิงเกาหลีนี่ผมหนาหนาแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนผมร่วงผมบางที่เกาหลีแม้แต่ผู้ชายนะคือทุกคนทำไมผมหนาผมดำอะไรอย่างเงี้ยก็แอบไปสืบทราบมาว่าเขาบ้าคลั่งมากเลยนะกับการบำรุงดูแลเส้นผมเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเนี่ยถึงกับ7 step เลยนะในการดูแลเส้นผมไม่ว่าจะสระจะลงครีมนวดหรือบางคนเนี่ยมีดีท็อกเส้นผมก่อนด้วยนะครับก็บำรุงกันเยอะขนาดนี้มิน่าผมเขาถึงหนาถึงดำถึงสวยแล้วก็ดูสุขภาพดีวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแบรนด์นี้นะครับก็คือ Daeng Gi Meo Ri Dlae Soo นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น hair care ชื่อดังมากๆเลยนะครับในประเทศเกาหลีคือไม่ได้รู้จักกันเฉพาะคนเกาหลีแค่นั้นนะครับอันเนี้ยใช้ดีแล้วก็ขายดีมากเนี่ยจนฝรั่งถึงเอาไปรีวิวด้วยแล้วก็มี mention พูดถึงแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับจริงๆแบรนด์นี้ชัยรู้จักเพราะว่าเคยคุยกับน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันนะฮะคือน้องคนนี้เขามีปัญหาหลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ยเขาบอกผมเขาร่วงเป็นกำๆเลยนะครับแล้วก็ร่วงนานมากเขาก็กลุ้มใจแล้วเขาก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมเนี่ยมาแก้ปัญหาก็มาจบที่แบรนด์นี้นะครับแล้วเขาก็เคยบอกชัยว่าพี่ชัยถ้าพี่ชัยได้ไปเกาหลีนะพี่ชัยต้องซื้อมานะครับเพราะว่าใช้ดีมากๆเลยแต่ชัยก็บอกว่าเอ้ยแต่ชัยไม่ได้ผมร่วงนะผมหนามากเลยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แต่ถึงพี่ผมไม่ร่วงผมพี่ไม่บางเนี่ยแต่พี่ก็ใช้ได้เพราะว่าคือเขาเป็นแชมพูลดอาการผมหลุดร่วงแล้วก็ผมขาดร่วงเนี่ยที่ใช้ได้กับทุกสภาพเส้นผมและหนังศีรษะไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหาของคนผมร่วงผมบางซึ่งพอชัยลองใช้แล้วเนี่ยคือสิ่งแรกเลยนะผมร่วงน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้สังเกตเท่ากับผมที่นุ่มขึ้นคือชัยเนี่ยเป็นคนไดผมทุกวันคือใช้ปุ๊บชัยจะรู้สึกว่าผมนุ่มขึ้นแล้วก็จัดทรงง่ายขึ้นมากนะครับคือจริงๆแล้วแดงกีมอรีเนี่ยนะครับเป็นชื่อแบรนด์นะครับแล้วก็ดาแลซูเนี่ยเป็นชื่อลายซึ่งเป็นลายที่พรีเมียมที่สุดของแบรนด์นะครับซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปหาซื้อถึงเกาหลีแล้วไม่ต้องฝากคนหิ้วแล้วนะครับเพราะว่ามีขายที่ประเทศไทยแล้วเป็นแชมพูที่นะฮะมีส่วนผสมของสมุนไพรมากกว่า 20 ชนิดเลยนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรในตำรับยาของเกาหลีแน่นอนแชมพูเกาหลีก็ต้องมีโสมถูกไหมฮะกลิ่นหอมสะอาดคือนอกจากโสมแล้วนะครับกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นของเขาเรียกว่าน้ำมันสกัดจากเมล็ดดอกคาเมเลียจากเกาะเชจูนั่นเองซึ่งอันนี้ก็จะให้กลิ่นหอมสะอาดแล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายทีนี้ก็ยังมีส่วนผสมที่เป็นเห็ดหลินจือแดงซึ่งมีประสิทธิภาพในการ antioxidant สูงมากนะครับช่วยบำรุงรากผมแล้วก็หนังศีรษะทำให้รากผมเราแข็งแรงนะครับมีส่วนผสมของสมุนไพรซึ่งเป็นตำรายาโบราณของเกาหลีเนี่ยถึง 33% หรือมากถึง 1 ใน 3 ของขวดนี้เลย นอกจากนั้นเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์ แล้วก็ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์ คือนอกจากน้ำมันสกัดที่ได้จากเมล็ดของดอกคาเมเลียจากเกาะเชจูเนี่ยจะกลิ่นหอมสะอาดอ่อนโยน แล้วก็ผ่อนคลายสุดๆแล้วนะครับ นางยังเป็นเหมือนประมาณเปรียบเทียบได้กับ superfood อ่ะ เพราะอุดมไปด้วยกรด oleic acid แล้วก็วิตามิน A B D E แล้วก็ยังมีโอเมก้า 369 คืออัดแน่นไปแบบว่าด้วยส่วนผสมดีๆ ที่ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ คือ hair care ของเกาหลีเนี่ยเขาเน้นมากๆนะครับ เรื่องสุขภาพของหนังศีรษะ ถ้าหนังศีรษะคุณมีสุขภาพดี รากผมก็จะแข็งแรง พอรากผมแข็งแรง เส้นผมก็จะดูมีสุขภาพดี ดูเงางาม ดูเป็นประกาย ฉะนั้นเนี่ยลายเนี้ย Daeng Gi Meo Ri Dlae Soo เนี่ยดูแลครอบคลุมทุกปัญหาเส้นผมตั้งแต่หนังศีรษะจนถึงรากผมเชื่อชัย หอม นี่เดี๋ยวบีบเนื้อให้ดูคุณจะให้ดูสีของแชมพูนะ ก็จะเป็นสีแบบดั้งเดิม original บีบออกมานะครับ ก็เหมือนคาราเมลนะฮะ ก็จะเป็นสีที่ไม่ได้ต้องแต่งเติมแต่งอะไรเข้าไปนะครับ คุณเชื่อไหมว่าใช้แล้วอ่ะคุณจะอยากสระผมทุกวัน เอะอะสระผมค่ะ <laughs> คราวนี้ครีมนวดนี่นะฮะ ครีมนวดเนี่ยดีนะฮะ แล้วก็ช่วยปิดเกล็ดผมนะฮะ แล้วก็ทำให้ผมเรียบลื่นนะครับ แล้วก็จัดทรงง่าย อันนี้ใช้แล้วก็คือรู้สึกว่า happy ที่จะใช้ทุกวัน แม้ใช้ไม่ได้มีปัญหาผมร่วงมากขอก่อน <laughs> กลัว แม้จะไม่ได้มีปัญหาผมร่วงนะครับ แต่เป็นคนที่ต้อง styling ผมตลอดเวลาก็กลัวเหมือนกันนะ นอกจากแชมพูและ conditioner แล้วนะครับเขายังมี hair mask ซึ่งก็ใช้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้งก็พอนะฮะ จริง ๆ จะเพิ่มขึ้นมา 3 ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเส้นผมกระด้างหรือแห้งมาก หรือใครที่ไปทำสีมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเพิ่มความถี่เข้าไปได้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ อ๋อมีเคล็ดลับคุณ เวลามาสผมใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จริง ๆ แล้วมาสตอนที่ทิ้งไว้เนี่ยคุณควรจะหาหมวกคลุมผม หรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยใช้หมวกคลุมผมที่เป็นแบบฟอยล์ห่อไว้ปิดเส้นผมเอาไว้ ก็จะเหมือนเป็นการทำให้ข้างในเนี่ยมันร้อนนะครับ เหมือนคุณไปอบผมที่ร้านนั่นแหละนะครับ ก็จะกระตุ้นการทำงานให้มาสเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลองดูนะฮะ ทีนี้อีกชิ้นหนึ่งที่อย่ามองข้ามนะฮะ แม้จะบอกว่าอันนี้เป็น hair mist หลายคนไม่ค่อยอินกับ hair mist เท่าไหร่นะครับ เพราะรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะฮะ คือจะบอกว่า hair mist บางแบรนด์เนี่ยมี base เป็น oil หรือมี base เป็นโน่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งบางทีก็นุ่มลื่น หรือบางทีทำให้ผมเหนียวมันบ้างนะครับ เจออากาศบ้านเราก็อาจจะทำให้ผมฟีบเข้าไป สิ่งนี้ฮะเป็น hair mist ที่เป็นน้ำสมุนไพร แต่ให้ประสิทธิภาพหรือให้ผลลัพธ์เนี่ยนะครับเหมือนกับ Leave in Conditioner คือแม้จะเป็นน้ำแม้จะเบา แต่ทำให้ผมเรียบลื่นนะครับแล้วก็จัดทรงง่าย วิธีใช้ก็คือหลังสระผมเสร็จแล้วนะครับใช้ฉีดเนี่ยตอนที่ผมหมาดๆเช็ดผมหมาดๆก็พอนะครับแล้วก็ฉีดฉีดฉีดไปแล้วก็เริ่ม styling เส้นผมได้นะครับหรือจะมาใช้หลังจาก styling เส้นผมแล้วก็ได้ใช้ตอนที่ผมแห้งก็ได้ ขวดนี้พกไปเถอะใส่กระเป๋า ขวดก็เบานะครับแล้วก็ฉีดระหว่างวันเหมือนเป็น facial mist ก็ได้นะฮะขวดนี้นะครับ100 ml อยู่ที่ 890 บาท แล้วก็ Hair Mask 200 ml อยู่ที่ 990 บาท แล้วก็แชมพูและครีมนวดเนี่ยราคาเท่ากันก็คือขวดละ 400 ml ราคา 1,190 บาท ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแรงมาก เดี๋ยวจะพาคุณไปเจอกับโปรโมชั่นเชื่อชัย เดี๋ยวอย่าเพิ่งโปรโมชั่นขอช็อปก่อน ตอนนี้ชัยอยู่ที่ Lux Central พระราม 3 นะครับ ชั้น G อยู่ตรง Tops นี่เลยนะครับ ซึ่งเป็นแผนกใหม่ของ Tops นั่นเองนะฮะ เป็นแผนกที่รวบรวมเอาสกินแคร์เมคอัพเครื่องสำอาง ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยมารวมไว้ที่นี่นะครับ และที่อยู่ข้างๆนี้นะฮะ ก็นำพาสายตาดิฉันเนี่ยพุ่งเข้ามาที่นี่ และที่นี่ก็มีแบรนด์ Daeng Gi Meo Ri Dlae Soo เนี่ยครบทั้งลายอยู่ที่นี่เลยนะครับ แต่ที่นำพาสายตาและดึงดูดให้พุ่งมาตรงนี้ ก็คือโปรโมชั่นที่แรงมากเห็นไหม ป้ายซื้อ 1 แถม 1 คุณตอนนี้นะฮะถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ 1 ชิ้นนะครับ รับฟรีไปเลยอีก 1 ชิ้นในราคาที่เท่ากันนะ สมมุติว่ามาสกระปุกนี้ใช่ไหมครับ หมักผมกระปุกละ 990 บาท คุณก็รับไปเลยมาสอีก 1 กระปุกนะฮะหรือคุณจะซื้อ mist ก็รับไปเลย mist ในราคาเท่ากัน 890 บาท หรือถ้าเป็นแชมพู ปกติถ้าคุณซื้อแชมพู 1 ขวด เขาก็จะแถมแชมพูและ conditioner แบบ travel size เนี่ยมาให้อยู่แล้วนะครับ อย่างละขวด ทีนี้ตอนนี้ซื้อ 1 ชิ้นนะครับ ก็คุณเลือก conditioner ไปก็ได้เนาะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้เพิ่มขึ้นมา travel size อีก 4 ชิ้นด้วย แล้วก็ได้ conditioner เป็นของแถมด้วยอีก 1 ชิ้น ฉะนั้นเนี่ยคือโปรแรงมาก ๆ เลยนะฮะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Daeng Gi Meo Ri Dlae Soo เนี่ยนะครับมีขายที่ Tops Market Central Food Hall แต่ว่าอาจจะไม่ทุกสาขานะครับ ถ้ายังไงนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Instagram นะครับ ซึ่งเราจะขึ้นไว้ให้ซุปเปอร์ข้างล่างนี้เชื่อชัย